กกเ,เก่งมากเก่งมากเก่งมากเลยเก่งมากโอ้โอแข็งแรงมากามาขึ้นมาลากร 我忘啦了。 โทรัเยลงไป้วงแน่นนไหนมาแล้วไหนมาแล้วไม่ใช่เบาๆแบบแบบแบบขึ้นมาลาก่องก็ได้อ้ามาบอกแม่ฝ่ว่าลาแล้วนะไปบอกแม่ฝ่ก่อน ่เดีย๋ยวเตยไล่ไปบอกแม่ฝ่าน้องสาวเฮ้ยหรือพี่สาว <c oughs> บ้าบ้านนะวันดีพระศุกร์วักิดเตยอันเล็กอะเจ็บไปอ<า>ขอให้ลูกหลานมีความสุขความสุขเดินมาบอกของในใจของไม่ได้กินให้ลูกหลานมีความสุขเถอะให้เจริญร,รุ่งเรืองจะทะเลาะกัน ขอรักใคร่ตามมาเกี่ยันะครับเ,เรียกพิทุงวดนี้คุณมีเลขไหมครับมีเลขหนึ่งหนึ่งศึงหนึ่งศูนย์เอาเป็นว่าให้ท่านผู้ชมดูอเอางนะครับก็เลขใน,นตามในมีตรงไหนก็นี่ไงมีตรงวันเดือนปีอะไรพวกนี้ไงวันวันเมืม่อวานจุกนะครับ ครับสำหรับมุมนี้ก็จะมองเห็นเขาวังเพชรบุรีเขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระเลิศล้ำศิละปะแดนธรรมะทะเลงามจังหวัดเพชรบุรีครับ